พระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่มีการเกิดซ้อนกัน
อืม
หมายความว่าศาสดาของศาสนาอื่น ที่เขาสอนแบบเนี้ย แล้วคนที่นับถือศาสนานั้นไม่ซวยเหรอ
ก็ดีแบบของเขาไงเพราะว่าเขาก็เชื่อแบบของเขา เขาก็มองว่าเราก็เชื่อแบบของเรา <laughs> คือต่างต่างคนต่างก็แหมเห็นใจเขาก็เห็นใจเรานะว่าเราหลงผิดนะโยม เออเรากำลังมองว่าเราเนี่ยถูกเนี่ยเห็นใจเขาเขาก็โอ้ยเห็นใจเราเรากำลังหลงนะ เออมันก็ต่างคนต่างถูกเนาะ อันนี้ก็ต้องเหมือนกับเราต้องก็ต้องเข้าไปดูเนื้อธรรม ว่าเนื้อธรรมของใครมี เหตุมีผลมีระบบระเบียบอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นไปตามอินทรีย์ของแต่ละคนมันก็เลยเป็นความหลากหลายที่เราก็คงไปควบคุมคนทั้งโลกไม่ได้ <laughs> นะ
สิ่งที่พระอาจารย์พูดนี่ถูกต้องเลยครับ
อ่า
เพราะว่าตัวผมเองนะครับผมเป็นแคทอลิก
อ่าฮะ
นะครับแคทอลิกก็จะมองว่า
อืม
ศาสนาอื่นน่าสงสาร เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเมตตากว่า
อืม อืม
การเป็นคาทอลิกจะเข้าสวรรค์ได้ง่ายกว่า
อืม
แต่พอผมศึกษา พุทธวจนะ
อืม
ผมไม่สามารถโต้แย้งได้สักข้อเลย
อืม
เพราะทุกอย่างเป็นความจริงแท้หมด
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
ถือว่าผมเป็นโชคดีมาก
อืม
ที่เกิดในต่างศาสนาแต่มีโอกาสได้มาฟังพุทธวจนะ
อืม อืม
แม้แต่คนพุทธเอง ผมเจอเป็นร้อย
อืม
ถามแค่ปัญหาง่ายๆ พระพุทธเจ้าคุณสวดอะไร
อืม
ไม่มีใครตอบได้
อืม <laughs> ใช่ นี่
ครับผมถือว่าผมโชคดีมากเลยครับ
อืมเห็นไหม อืมก็ นะ เหตุปัจจัยเนาะ โยมก็คงเคยสร้างมานะ คนบางคนฟังคำพระศาสดาปุ๊บเนี่ย โอ้โหซาบซึ้งใจนะ เกิดปิติ อยากปรารภความเพียรคนบางคนก็อะไรไม่รู้ไม่สนใจมัน โอ้มันหลากหลายมาก มองเราก็เสียดายแทนเขานะ <laughs> เขาก็คงเสียดายแทนเรา <laughs> เหมือนอย่างว่าแหละ <laughs> ก็เลยมันก็ต้องศรัทธาใครศรัทธามันน่ะเนาะ <laughs> เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ